สวัสดีครับ ผมพ่อเอริคครับผม มื้อนี้ครับผมก็อยู่เวรนะครับ สิพาไปตำบักหุ่งกินกันครับผม ไปเบิ่งเลยครับ เตรียมบักหุ่งครับผม แล้วก็มาตำพริกครับ บ่รู้ล่ะครับ บักพริกหลายปานนี้ มีไห้แท้ล่ะครับ ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะครับผม นี่นะครับตำบักหุ่งนะครับผม ชาวอีสานเอิ้นตำบักหุ่ง แต่ชาวกรุงน่ะเอิ้นตำมะละกอครับผม แต่ชาวใต้กับชาวเหนือผมยังบ่รู้ครับ เดี๋ยวผมไปถามให้ครับ หลังจากตำพริก บักเขือเทศ บักนาวลงไปแล้วครับ ใส่ปลาแดกครับผม ใส่ปลาแดกเลยครับผม แล้วก็ซิด เอ่อ น้ำปลาลงไปครับ อันที่ขาดบ่ได้เลยครับ สิ่งสำคัญเลยครับ นี่ครับ อายิโนะโมะโต๊ะ ผงนัวครับผม ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ บ่ใส่เลยบ่แซ่บครับ อันนี้ครับ ยังบ่พอครับ ยังบ่พออีก เอาอีก โอ้ยเนาะ เอาล่ะ พอไป พอแล้วมั้ง ยัง ยัง หลังจากปรุงรสเด็ดแล้วก็มาโคโละโคโละคนคนให้มันเข้ากันครับ หลังจากเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาบักหุ่งเข้าไปในครกที่เราตำเครื่องไว้ครับ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากันครับผม สีสันเริ่มมาแล้วครับ กลิ่นมาเลยครับ หอมปลาแดกหลายครับผม โอ้ หลังจากตำเข้ากันแล้ว แล้วก็มาลองชิมเบิ่ง เป็นจั่งใดน้อ โอ้ย เค็ม ต้องไปปรุงใหม่ครับ เบิ่งเบิ่งครับ แม่ครัวเขาปรุงใหม่เป็นจั่งใดครับรสชาติ ไปเบิ่งกันครับ ชิมเบิ่งครับ โอ้ย แซ่บแล้วครับผม จัดใส่ถาดครับผม แหม บักพริกคือแดงนั่นล่ะครับ แหม มื้อนี้ร้องไห้บ่น้อ ตำแบบบ้านบ้านเรานี่ครับ แซ่บครับผม เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อย ไปกินกันครับ ไปครับผม กินหลายหลายคนครับ มันแซ่บดีครับผม แย่งกันกินครับผม อยู่เวรนำกันนี่ล่ะครับ เพจของแม่นาวานะครับ แม่นาวาบอกว่ากินหยังก็แซ่บ กินหยังก็แซ่บพะนะ
มาเด้ออย่างก็แซ่บอย่างก็แซ่บ
อืมเดี๋ยวลูกชิ้นมากิน
อืมกินเลย
นะครับ
แซ่บ กินอย่างกระแซ่บกินอย่างกระแซ่บครับ กินมันจะแซ่บไหมนะ
ครับ
ได้อะไรอ่ะ ได้เหรียญได้หรือมั้ง
พร้อมข้าวคนอยู่เวรครับ
นั่นแหละ
กินกันหลายๆคนแซ่บอะ <laughs>
ป้าซื้อเป็นแพ็ค ออกมากินอันนี้ อันนี้ คือเขาเออต้มเนาะมันฟูเหรอ
อันนี้มันเป็นไรมันเข้าเฟซมันเข้าไอ้นี่ไม่ได้เลย
เออ ก็ได้ยินแต่เจ้าว่า
ลำพูบอกว่าแซ่บบ่แซ่บบ่รู้ครับ ลำพูบอกว่าที่สุด เบิดแล้วครับ คลิปนี้ขอลาก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม